ขอเริ่มต้นเช้าวันนี้ด้วยการพาเพื่อนๆชาว iTeen Club มาสักการะบูชาศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครนายกกันครับก่อนที่จะพาเพื่อนๆออกตะลุยทำกิจกรรมสุด adventure และภารกิจสุดมันพร้อมแขกรับเชิญสาวสุดเท่ความสนุกทั้งหมดของรายการรอทุกคนอยู่รับชมไปพร้อมๆกันได้เลยครับสำหรับการเดินทางมายังสาริกา แอดเวนเจอร์ พอยต์นะครับเริ่มต้นจากศาลหลักเมืองจังหวัดนครนายกเลี้ยวขวาใช้ทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่เก้ามุ่งหน้าไปยังเขื่อนขุนด่านปราการชนตรงยาวมาเรื่อยๆจะผ่านวัดหลวงพ่อปากแดงและวัดชำนาญรังสรรค์เลยวัดชำนาญรังสรรค์ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรก็จะเห็นสาริกา แอดเวนเจอร์ พอยต์อยู่ทางด้านขวามือของพวกเราแล้วล่ะครับ
วันนี้พวกเรารู้ไหมครับว่าแขกรับเชิญเป็นใครครับ
พี่รู้แค่ว่าไม่ธรรมดาครับ
โอ้เอาแล้วเขาอยู่ไหนอะตอนเนี้ย
ตอนนี้นะครับเขารอพวกเราอยู่ที่สาริกา แอดเวนเจอร์ พอยต์ครับ
อ้าวแล้วพี่โตรู้ได้ไงอ่ะ
โอ้ เออ
แอบคิดกับเขาอยู่
โอ้
ไปเลยครับพี่
โน้ต
เฮ้ยสวัสดี
เฮ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานั่นก็คือสาวนทนั่นเองครับ
สวัสดีค่ะ
พี่โน้ตครับผมเนี่ยชอบร้องเพลงมากเลยนะครับแต่
ค่ะ
โอ้
ผมอยากรู้นะครับว่าพี่โน้ตอะเริ่มร้องเพลงตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ตั้งแต่ออกจากท้องแม่เลยนะคะ
โอ้โห
จริงจริงจริง
อันนั้นร้องแอร์แอร์หรือเปล่า
แวะ
ไม่
ครับ
แวะ
ถ้าเกิดว่าเริ่มเรียนร้องเพลงจริงๆน่าจะประมาณสิบขวบค่ะ
โอ้
ครับ
ใช
สิบขวบ
่
สิบขวบเลยเหรอ
สิบขวบไปเอ่อตอนนั้นพี่โตยัง
ใช่ ตอนนั้นพี่โตนประมาณ
เล่นดี
ลูกแก้วอยู่เลย
เล่นตายเลยเลย
ตอนที่เราอายุสิบขวบใช่ไหมพี่โตนก็ประมาณยี่สิบใช่ไหมคะ
ใช่ตอนนั้นพี่โตทำงานแล้ว
โอ้ใช่
เออ
โน้ตเราเกิดปีเดียวกันนะครับ
หรอ
เรารุ่นเดียวกันค่ะ
เออ
เดี๋ยวนะครับขออนุญาตเวียนหัว
แล้วทำไมถึงไปประกวดเดอะสตาร์ครับ
<laughs> ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยดูทีวีเป็นคนแบบเป็นเด็กกิจกรรมมากเพราะฉะนั้นก็จะไม่เคยติดตามวงการบันเทิงเลย
ครับ อ่า
ครับ
ครับ
จากนั้นคือที่เชียงใหม่เนี่ยค่ะมันจะมีป้ายตรงสี่แยกหนึ่งอะที่แบบ
ครับ
ครับ
ทุกปีป้ายเดอะสตาร์จะไปติดโฆษณา
อ๋อ
ครับผม
คือเราก็ขับผ่านทุกปีแต่เราก็แบบเออก็ไม่ได้อะไรจนมาอยู่ปีหนึ่งเราก็แบบเฮ้ยแม่อยากลองดู
ครับ ครับ อ๋อสนใจเริ่มสนใจ
อ๋อ
ประมาณนั้นก็เลยไปลองดูนะคะแล้วก็ค่อยๆเออ
ป้ายนี้เลย
ครับ
จริงๆก็ค่อยๆฟุกเข้ารอบมาทีละรอบจนถึงแบบเออมาอยู่ดีก็มาโผล่ตรงนี้
เพราะป้ายนี้เลย
นอกจากร้องเพลงเนี่ยพี่โน้ตมีงานอดิเรกอย่างอื่นไหมครับ
มีค่ะชอบเตะบอลค่ะ
อะไร โอ้โห
กันเลยโอ้โห
เต็ม
อ่า
บอลขาดโอ้โหโก
พี่โตนี่เล่นเป็นทุกอย่างเลยนะ
บอล แล้วแบบเล่นเล่นแบบคล่องแคล่วหรือแบบต้น
อ่า ก็ตอนตอนอยู่เชียงใหม่ก็บอกว่าเป็นเด็กกิจกรรมไงก็จะเป็นนักบอลทีมโรงเรียนค่ะ
อ่า
ดีเลยเผอิญว่าทีมผมอะขาดคน
นี่
ศูนย์หน้า
ที่จะเป็นศูนย์หน้า
อ่า
เราเล่นกองหลังอ่ะ
เอาหลังหลังขาเจ็บ
นอกจากฟุตบอลมีอะไรอีกไหมครับ
ก็ชอบวาดรูปชอบทำขนมชอบอาหารอะไรอย่างงี้ค่ะ
วาดรูป ครับแล้วอย่างนี้เนี่ยผมว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะรู้นะครับว่านทเนี่ยเขามีสไตล์เป็นของตัวเองนะครับดูเป็นศิลปินดูเป็น
ครับ
artist นะครับผมก็เลยอยากจะรู้ว่านทเนี่ยนะครับนิยามของความเป็นนท เดอะสตาร์เนี่ยเป็นอะไรครับ
คือเป็นคนที่ไม่อยากจำกัดความตัวเองเพราะว่าเหมือนไม่อยากบอกว่าเราเป็นอะไรเพราะเราคืออิสระนะคะเราจะเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่วัน
ครับ
ครับ
ใช่เรา
ชอบเอเวนเจอร์ไหมครับ
ใช่เราเป็นคนชอบแบบมันๆอะไรเงี้ยชอบอะไรที่แบบ
โอ้ จริงดีเลย
สนุกสนุกใจใจ
เข้ากับพวกเราได้ดี
อย่าร้องไห้ขี้มูกโป่งแล้วกันนะครับโอ้
พี่โตเหรอคะ
บอกไม่ถึงนทนะครับรับรองว่าวันนี้นะครับพวกเราไอทีเนี่ยจัดหนักอย่างแน่นอนครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเจอกิจกรรม
ใช่ครับ
adventure นะครับตอนนี้ถึงเวลาของหนุ่มสาวที่มากด้วยความสามารถและก็หน้าตาดีกับช่วงนี้ครับ
So Cool School Now
So Cool School ในวันนี้เราพามาพบกับ สี่สิบ หนุ่ม I Like School Boy ที่มีทั้งหน้าตาดีและมากด้วยความสามารถ ผ่านการคัดเลือกจากโรงเรียนมัธยมทั่วประเทศ มาขึ้นปกนิตยสาร I Like ฉลองครบรอบ สิบสี่ ปีในปีนี้ ซึ่งเพื่อนๆชาว iTeen Club ทุกคนสามารถติดตามชมความสามารถของหนุ่มแต่ละคนได้ในช่วง So Cool School Now ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี้ ใครมาจากโรงเรียนอะไร และมีความสามารถที่น่าทึ่งขนาดไหน ห้ามพลาดชมนะครับ ช่วงหน้ามาพบกับกิจกรรมขับ เอ ที วี สุด adventure ของเราพิธีกรและแขกรับเชิญของเรา อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ